ครับผม
สบายดีเอ้าสวัสดีพี่จิมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อจำไม่ได้
พี่จิมนี่ฉลาดเนาะ
ไปจอดรถ
อะไร
ขวางหน้ารถผมเลยผมงงเลย
ถูกต้องไม่ได้หรอกผมอันตรายช่วงนั้นกำลังมีข่าวพอดีเลยผมก็อาศัยช่วงนั้นแหละ
เออ อ๋อ
พี่รู้ไหมเนี่ยเขาส่งมือปราบลงมาแล้วรู้ไหมเนี่ย นะ มาปราบชิดเนี่ย
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเสน่ห์เหลือเกินเนี่ยสาวหลงไหลไปหมดน้องอายุเท่าไหร่
เออ
น้องอายุเท่าไหร่
อ๋ออันนี้ลูกหลานครับอันนี้ลูกหลาน
ยาวว่าว น้องอายุเท่าไหร่นะครับ หนูอายุเท่าไหร่16
ครับผม
เดี๋ยวอีก2 ปีเจอกัน
แน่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 
เจอชิดนั่นแหละ
โอ้ยเจอทุกวันครับเจอทุกวันอันนี้ลูกหลานครับลูกหลานครับผม
อ๋อเหรอ บอก วันก่อนไปไหนมา
อ่ะวันก่อน เมื่อวาน
อุดรตัว
อยู่นี่โอ้วันก่อนไปอุดรครับ
นี่แสดงว่าผมติดตามท่านนะนี่
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับท่านไปอุดรมาใช่ไหมอ่ะ
ไปหาคุณแม่ครับไปหาคุณแม่
บ่
แมนครับ
โอ้ย
เออบอกคุณแม่นี่แหละ
นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไปขอเงินแม่ก็ว่ามันจะได้
ไปขอเงินแม่ครับผม
เห็นไหม ผมไม่ต้องพูดอะไรดูน้องก่อนดิน้องขนาดเขาน้องเขาอายุ16 ปีเขา
เออเด็กมันไม่รู้ความครับผมอย่าไปถืออย่าไปซาครับผม
อย่าข้างหลังบ้านมีกี่ห้อง
อ๋อมีห้องเดียวครับ
ห้องเดียว
ครับผม
ไหนบอกบ้านมี4 ห้อง
อันนั้นหัวใจครับ
เอาเหรอ ตอนนั้นเห็
<laughs>
นไปยืนไอ้อะไรนะคืนนั้นเห็นให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ย ท่านคุยเก่งนะคุยกับ
อ๋อ
FC เก่งนะเนี่ย
เออ ไอห้องหัวใจผมมันสี่ห้องก็มีแต่ห้องใหญ่ๆครับผม
ปากหวานหวานเนี่ยปากหวานหวานเนี่ย
ครับผม
คุยกับ FC ผมเห็น
เนี่ยเพราะปากอย่างนี้ครับสาวๆถึงอยากต้องการสัมผัสครับ
ใช่พอคุยไปปั๊บแกหัวเราะด้วยกิ๊กกิ๊กกิ๊กหัวเราะไปด้วยเนี่ยชอบใจเนี่ยเป็น
ครับผม
คนร่าเริงเป็นคนแจ่มใสเนี่ย คนเขาจะชอบติดตามเลย
วัน นี้ผู้พันมาทำธุระอะไรครับ
ไหนฮะ
มาทำธุระอะไรครับ
อ๋อมาเยี่ยมลุงพล
อ๋อมาเยี่ยมเพิ่น เพิ่นบ่ได้ป่วยได้ครับผมคือสิมาเยี่ยม
อยาก อ๋อมาอยากเพราะว่าอยากถึกเลข
<laughs> โอ้มายามมายามโอ้มื้อนี้เลขออก
แมน ซื้อเลขเราไป
<laughs> ผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ครับ
ไม่ก็ซื้อเลขลอตเตอรี่นั่นแหละผมไม่ได้บอกว่าซื้อใต้ดิน
โอ้ซื้อแล้วครับผม โอ้ตี
เขาขายกันบาทเท่าไหร่วะ
<laughs> 60 60
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปพูดใต้ดินไม่ได้นะ
โอ้บ่ได้ครับผม
เพราะว่าเวลาถ้าจะไปนั้นมันไม่ได้นะท่านอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วมันอันตรายนะอย่าไปบอก
ครับผม
ใต้ดินเขียนมันข้างบนเลยอย่าไปนั่งเขียนข้างล่าง
เออใช่
เห็นใต้ดินมันเปื้อนเนาะ
เออมันสิเปื้อน
ถูกต้อง
โอ้ผู้พันนี่อารมณ์ดี
อารมณ์ดีครับมันต้องแจ่มใสตัวอู้ดูคุย
ครับผม มื้อนี้รับทรัพย์ได้ครับผมใส่เสื้อสีชมพูมาอีกมันผิดมือได้ครับผมว่านะ
จริงเหรอ
ครับผมเสื้อสีชมพูต้องมืออื่นครับวันอังคารครับ
วันนี้ เอาเหรอ
ครับผมวันจันทร์สีเหลืองเลยครับเห็นบ่เบิงผู้พันพวกคนหนึ่งหุ่นครับนั่นน่ะผู้พันคือกัน
วันจันทร์สีอะไร
<laughs> ลุงพันลุงพันลุง
พี่พัน
อันนั้นอะไรนะ
พัน ไทยบ้านนอกเด้อครับ
ตอนนี้
ลุงพันธุ์
ครับผม
เอาองครักษ์มีแต่ผู้พัน
อ๋อแม่นครับ
แต่นายพลอยู่ในบ้านครับ
นายพลอยู่ในบ้าน
ผมจะมาสมัครขับรถลุงพล
อ๋อ
ลุงพลขับรถ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาคุณอาวุธมาสมัครไม่รู้แกจะจ้างเปล่า
อ๋อครับผม อ๋อ คุณวุฒิไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นวัยวุฒิก็น่าจะได้
ไม่ เอาเหรอ ค่ารถผมไม่เอาเยอะหรอกค่ารถผมเอาเดือนละสัก10 ล้านวิวก็พอแล้ว
โอ้ เอาเดือนละ30วันดีกว่ามั้งครับผมว่า
ไม่เอาเดือนละ10เอาเวลาผมขับรถไปใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ่าย YouTube ไปด้วยเอาเดือนละ10 ล้านวิวก็พอแล้ว
อ๋ออันนั้นคือค่ารถ
อย่าไปเอาเยอะเอาไปเยอะค่าแค่นั้นก็พอแล้วค่ารถ
ครับผมยังไม่ถึงเลย
อะไร
<laughs> เดือนละ10 ล้านวิวมาสั่นมา
แมน
มันก็ยังได้หอดอยู่
เอาก็ค่ารถไง
โอ้ ค่าคนขับค่าจ้างกันมาครับโอ้
ค่าจ้างไง ถูก โอ้ยระดับผู้พันมาขับให้นะมันก็ต้องขนาดละ
<laughs>
เดือนก็ต้องหลายตังค์ตัวเนาะ
เออ
เอาเฮ็ดหยังกัน
เห็ดหยัง
เอาผมนึกว่านั่งคุยกับท่านอยู่สองคน
ครับผมเราเขาสัมภาษณ์กันคุยกันอยู่ครับ
เราคุยกันสองคน
ครับแมนครับผม
แต่อันนั้นเขาเอาออกอากาศ
แมนครับ
ไปหอดเมืองนอกเมือง
ทั่วโลกเลยครับตอนนี้ครับ
ไปทั่วโลกเลยบ่
ครับ
สวัสดีครับไม่ต้องขออนุญาตหรอกผมชอบ ถ้าไม่ชอบผมไม่มาหรอก
เอาฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อย
อะไรนะฮะ
ฝากช่องผู้พันนะครับ
ฝากช่องผู้พัน
ครับผม
มันมีหรือยังวะเนี่ย
ยังไม่เปิด
เดี๋ยวค่อยฝากกันไม่เอา
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวหาว่าเข้ามาเนี่ยโอ้ยมาฝากช่องอยู่แล้วเอาก็มาฝากช่องอะไร
อืม ก็มันเป็นเรื่องจริงครับเราไม่ต้องอายครับ
มันต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
แมนครับผมครับผมถูกต้องครับ
ถูกไหมล่ะ ดีไหมหนู แกอายุ16 ปีก็ยิ้มสวยขนาดนี้ท่านดู18
เอา
ปีจะสวยขนาดไหน
ลูกหลานครับผู้พันลูกหลาน
นี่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 
เอาเหรอ
อ๋อนี่คนนี้
คนนี้คนนี้
คนนั้น
เอาเหรอ ผมไม่ชอบผมชอบรุ่นนี้เนี่ย
ฮะ
ผมชอบรุ่นนี้เอาผมก็ต้องรุ่นนี้
อ๋อไหนบอกว่า18 17 18เมื่อกี้นี่
รุ่นนี้เขาไม่มองผมหรอกรุ่นนี้เขาจะมองผมแก่แต่รุ่นนี้เขาจะมองผมหล่อ
โอ
โอ้โห
้
จริงไหมเนี่ยอย่างคุณพี่เนี่ยที่ปรบมือเนี่ยยังไงเขาก็มองผมหล่อมันรุ่นนี้ไง
อ๋อครับผม
พวกรุ่น 50 60อะยังไงก็ต้องมองผมหล่อ
นั่นแน่
อ๋อครับผม
ถ้ารุ่น40เนี่ยเขาก็บอกว่าผมแก่ละเป็นลุงละ จริงไหมครับคุณน้อง
นี่คุณน้อง
นั่นคุณน้อง
ยายสมอนยายสมอนยายสมอน
เอาเหรอ
ยายสมอน
ยายสมอนโสดไหมครับ เหรอ ไม่เชื่อหรอกขอดูใบหย่าหน่อย ถ้ามีใบหย่าก็อยากจะเชื่อ ต้องดูต้องโชว์ใบหย่าก่อน ลงรถเสร็จยังลงรถ
ยังครับผมยังมุงหลังคายังไม่เสร็จแล้วก็ยังตีกันฝน
เหรอ
โอ้พูดเหมือนไปช่วยเลยเนาะ
รางน้ำครับผม
อะไรนะ
ไม่ผมไปแอบไปดูแล้วครับผม
เออชิด
เขามีช่างอยู่ครับเขามีช่างอยู่
เจอชิดตัวจริงนี่หล่อกว่าในรูปอีกนะเนี่ย
ครับผมหลอกกว่าผู้พันอีกครับผม
นั่น เลี้ยงน้ำหน่อยนะ
ผมไม่ปฏิเสธนะครับหลักฐานมันฟ้อง
เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟทุกวันหน่อย
ผมหิวน้ำแล้ว
เออ
แล้วน้ำกาแฟเอ็มร้อยเอามาให้ครบเด้อครับเด้อ
มานั่งสับ ถูกต้อง
นู่นนะ
แปะโปรไว้ก่อน ลงชื่อผู้พันไว้ก่อนนะครับผม
อะไรวะฮะ อะไรวะมานั่งสัมภาษณ์เรา ไม่มีน้ำมีอะไรเลย
โอ้ครบอีหลีครับวันนี้ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
โอ้ครบจริงๆครับผม
โอเค
ครับ ลงบัญชีผู้พันไว้นะครับผมครบ
10นาทียัง10 นาทีก็ลงได้แล้ว
ยังครับผมเพิ่งจะได้6 นาที
มาถึงก็ขึ้นรถเลย
เอาจริงนะ
ครับผม
ผมกินจริงนะเนี่ย
ได้ครับได้ครับให้จริงๆครับ ดูไม่ผู้พันดูนะครับมานั่งคุยกับผมแป๊บเดียวได้กินน้ำได้กินกาแฟได้กินเอ็มร้อย
ครับ ใช่
แล้วหลายๆคนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ก็ทำอะไรกัน
มื้อต่อไป
มันจะได้เหรอครับผู้พัน
ได้ใช่ไหมโอ้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ผมว่าคิดว่าน่าจะได้ตอนนี้นะ คือแบบว่าเอาให้กินM100ถ้าแบบว่ากลับบ้านไม่ได้
พี่จิมมี่เนี่ยรายได้เขาไม่ธรรมดาโอ้ยอย่างนี้จิ๊บจ้อยนี่อย่างกัปตันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เอออย่างพี่อ๋ออยู่ข้างๆนี่ก็เหมือนกันข้างหลังกันเนี่ยเหมือนกันครับ
เอานี่เขาช่องใหม่
โอ้
อ๋อนั่นก็ช่องใหม่แต่ใหญ่กว่าเดิม
ช่อง เออใหญ่กว่าเดิม
คนอะไรไม่รู้ทำช่องใหม่ช่องเดียว
เออ
มีช่องสาขา50ช่องหนู
ผมว่าอยู่ครับ
จริงไหม
ครับ
เมื่อกี้ผมเชิญขึ้นไปบนรถแล้วไปสัมภาษณ์แล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เมื่อกี้รวบตัวขึ้นบนรถไปแล้ว
รวบตัวขึ้นรถ
รวบเลย
สอบสวน
ไปนั่งสอบสวนเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
โอ้ใบสีสวยเนาะ
รอบนี้ไม่มาลำอีกแล้วครับ
นะฮะ
รอบนี้ไม่มาลำอีกแล้ว
วันนี้ตอนเย็นผมลำเลยดีกว่า
อ๋อตอนนี้ถ้ารางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องวันที่หนึ่งหรอกสองตัวก็ลำ มันถูกยากจะตายใช่ไหมล่ะ
โอเคครับโอเคครับขอให้มันถูกใช่ไหมครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเย็นนี้
สองตัวก็ลำจะเป็นไรล่ะ สองตัวถูกหวัดดีจ้ะ
ท่าน ผู้พันจะได้ลำหรือเปล่านะครับผม
ถูกลอตเตอรี่สองตัวท้ายกันนี่ลำเลยเด้อ ลำนะครับเชื่อผมเถอะลำเถอะไม่เป็นไรหรอก
ผมรอรางวัลนิดหนึ่งครับ
อะไรนะ
เย็นนี้มีลำ
โอ้ยลุงจิมมี่เขาจ้างลำเนาะโอ้ยไม่ใช่โทษ
FC
FC อ๋อ FC เขาให้ลำ พูดอะไรต้องระวังด้วยเนี่ย
ครับผมนะครับเดี๋ยวเป็นประเด็นครับผม
เดี๋ยวเป็นประเด็นดราม่าอีก เดี๋ยวเขาจับประเด็นไปตรงนี้เดี๋ยวพวกเขาไปออกข่าวดูที่นั่นแหละจ้างลำอีก
แน่นอน
น่า
ไปนู่นอีก
ครับ วันนี้เขาต้องค้นหาประวัติท่านแน่นอน
โด ฮะ
ครับผม
ค้นหา
เอาเหรอ
ครับผมเข้าเต็มๆเลยครับเปิดหน้าแล้วครับผม
ตายแล้ว ผู้ใดเนาะนี่ว่าตันเต
ผู้ใด
เจอแน่ครับ
ครับผมของผมครบ8 นาทีแล้วครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไซส์ซอคอด้วยครับ
ในเฟซในไลน์เตรียมหาเลย